สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ วิชาภาษาไทยของเราวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการอ่านดรุณค่ะ หนังสือดรุณ หนังสือดรุณในห้องเรานะคะของเราจะเป็นเล่มสีม่วง มีขนาดเล็กค่ะ เมื่อเราเปิดไปหน้าแรกนะคะ เราจะเห็นสารบัญ ซึ่งสารบัญนี้นะคะเขามีหน้าที่บอกบท ชื่อเรื่องและว่าเขาอยู่หน้าไหนค่ะ เด็กๆออกเสียงตาม teacher นะคะ ใช้นิ้วชี้ ชี้ใต้คำที่เราอ่านค่ะ บทบท ทอีทีไม้เอกที่ บทที่3ไทย อักษรนำ และอักษรควบ ในคำสระอะ สระอา ที่มีตัว งองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ วอแหวน สะกด หอหีบนำ และ รอเรือ ลอลิง วอแหวน กล้ำ ในคำที่มีตัว งองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ วอแหวน ข้างท้าย เราไปที่คำแรก บรรทัดแรกค่ะ หอนอไม่เห็นอากาศงอหนัง หอนอไม่เห็นอากาศงอหนัง คำต่อไปค่ะ หอลออานอหลาน หอลออานอหลาน คำต่อไปค่ะ หอนออามอหนาม หอนออามอหนาม คำต่อไปค่ะ หอมออายอหมาย หอมออายอหมาย คำต่อไปค่ะ หอลออาวอหลาว หอลออาวอหลาว คำต่อไปค่ะ หอวออานอหวาน หอวออานอหวาน คำต่อไปค่ะ หวอายอหวาย หวอายอหวาย ต่อไปบรรทัดที่สองคำแรกค่ะ ฟอรอไม่เห็นอากาศงอฝรั่งไม่เอกฝรั่ง ฟอรอไม่เห็นอากาศงอฝรั่งไม่เอกฝรั่ง คำต่อไปค่ะ สวอานอสวานไม่เอกสว่าน สวอานอสวานไม่เอกสว่าน คำต่อไปค่ะ สนอามอสนาม สนอามอสนาม คำต่อไปค่ะ สยอามอสยาม สยอามอสยาม คำต่อไปค่ะ ทวอายอถวาย ทวอายอถวาย คำต่อไปค่ะ สวอางอสว่างไม่เอกสว่าง สวอางอสว่างไม่เอกสว่าง ขวอานอขวาน ขวอานอขวาน บรรทัดต่อไปค่ะ คำแรกค่ะ กลอไม่เห็นอากาศนอกลันไม่เอกกลั่น กลอไม่เห็นอากาศนอกลันไม่เอกกลั่น คำต่อไปค่ะ กลอางอกลาง กลอางอกลาง คำต่อไปค่ะ ควอายอควาย ควอายอควาย คำต่อไปค่ะ กลอาวอกล่าวไม่เอกกล่าว กลอาวอกล่าวไม่เอกกล่าว คำต่อไปค่ะ กวอางอกวางไม่โทกว้าง กวอางอกวางไม่โทกว้าง คำต่อไปค่ะ ครอาวอคราว ครอาวอคราว คำสุดท้าย คลออายอคลายไม่โทคล้าย คลออายอคลายไม่โทคล้าย ต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นคำที่เป็นสองพยางค์ค่ะ หอนอไม่เห็นอากาศงอหนัง สออืออสือ หนังสือ คำต่อไปค่ะ หอวออานอหวานไม่เอกหวาน ขออาวอขาวไม่โทข้าว หวานข้าว ปลออายอปลาย ไม้มาลัยมอไมไม่โทไม้ ปลายไม้ คำต่อไปค่ะ ออำอำ พอรออางอพราง อำพราง หอนออาหนาไม่โทหน้า หอนออาวอหนาว หน้าหนาว ต่อไปบรรทัดต่อไปค่ะ ดอไม่เห็นอากาศงอดัง สอนอไม่เห็นอากาศนอสนั่นไม่เอกสนั่น ดังสนั่น คำต่อไปค่ะ ขออาวอขาวไม่เอกขาว คอรออาวอคราว ข่าวคราว คำต่อไปค่ะ หออามอหามไม่โทห้าม ปรอามอปราม ห้ามปราม คำต่อไปค่ะ ทอไม่เห็นอากาศงอทางไม่โททั้ง หอลออายอหลาย ทั้งหลาย คำสุดท้ายค่ะ ปอลออาปลา ชอลออามอฉลาม ปลาฉลาม บรรทัดต่อไปค่ะ คอรอไม่เห็นอากาศงอครังไม่โทครั้ง นอไม่เห็นอากาศนอนันไม่โทนั้น ครั้งนั้น คำต่อไปค่ะ ชออางอช้างไม่โทช้าง พอลออายอพลาย ช้างพลาย คำต่อไปค่ะ เอบออืออเบือไม่เอกเบื่อ หอนออายอหน่ายไม่เอกหน่าย เบื่อหน่าย คำต่อไปค่ะ ตอไม่เห็นอากาศวอตัว อยอางอยางไม่เอกอย่าง ตัวอย่าง คำสุดท้าย นออายอนาย พอรออานอพราน นายพราน